สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มีบุญครับ มีบุญ บ้านป๋าเหลาเอาบุญครับ พุ่นเจ้าภาพใหญ่ครับ โอ้ งานใหญ่เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ว่ามีงานอะไรแน่ บอเบียสิแก้มือครับ บอเบียสิแก้มือ บอกว่า จัดต้อนรับได้บ่ค่อยดีเท่าใดสิแก้มือใหม่ พุ่นรถจอด เฮ็ดบุญให้ป๋าเหลาเด้อนี่เด้อ พุ่นเสียงดังกว่าหมู่ มาดูมรดกป๋าเหลาครับ ดูมรดกป๋าเหลา นี่ยังไม่หมดนะ หยอดอยู่ในบ้านหลังข้างในอีกประมาณ ดูครับ ดู ดู คันนี้ก็ขาย คันนี้ก็ขายครับ เหลือ น่าจะเหลือสองคันหรือเปล่า ที่บอเบียจะขายนี่ นี่คันนี้ ขาย ตอนนั้นเดี๋ยวเก็บงานครับ อุ้ย ระดับบอเบียทำนะ บ่ต้องสืบ เขาเป็นคนละเอียดครับ บอเบียนี่ บอเบียนี่เป็นคนนิสัยแบบ ไม่ดีกูไม่ซื้อ ไม่ชอบย้อมแมว ก็คือ อันดับแรกนิสัยเขาจะชอบดูเครื่อง ถ้าเครื่องดีเขาเอา เครื่องดีคัสซีดีเขาเอา ส่วนไอ้นี่ของภายนอกมันเพิ่มเติมได้ เนี่ย อย่างน้อ เอ็ม สิบ บ่ฮีโน่ คือ พี สิบเอ็ด วะ ยังไม่เห็นโค้ดเครื่องครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาเก็บสีให้ครับ อ่า ส่วนพ่อค้าที่เต็นท์ก็จะประมาณว่า เรียกแต่มึงสิเป็น <laughs> นี่เขาแบบไม่เชิงพ่อค้าเต็มตัว ก็คือถ้าเขาขายไม่ได้ เขาก็เอาไปใช้ประมาณเนี้ย ก็คือมันไม่ได้เสียหาย ก็คือมันใช้งานได้ นิสัยเขาจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้ามันถูกจริงๆเนี่ยเขาเอา เห็นไหมคันแดงเครื่องรวม แต่ว่าเขาเอาไปใช้งานเอง เดี๋ยวป้าไปคุยกับป๋าเหลา จัดงานอะไรแน่ จากปากเจ้าภาพใหญ่ เบิ่งครับ เต็นท์จากหลัง สี่หลังครับสี่หลังกลางเต็นท์จะคนลุงเรา กลางเต็นท์จะคนสี่หลังเนี่ย
สี่คน
สี่คน
ดีแล้วกูนี่ตัดใจก่อนดีแล้ว
อืม
อืม บ่ต้องยากน้ำพี่น้องแต่พี่น้องมายากครับก็คุยเฮ็ดดี
สรุป คนบ่คู่ขาเต็นท์เนาะโอ้
คนมาคู่ขาเต้นน้องว่าน
แล้วเสย
แล้วเสยมันสบายเลย
อืม
อืม
บ่เบิดพ่อขวดเลย
เบิดกว่าน้อย
ขวดน้อย
กว่าน้อย
บ่มีแล้ว
น้องกูตายเบิดเลยวันนี้มันเมีย
สรุปว่างานหยังนี่
อืม
งานหยัง
งานต่อ พอประป่า
<laughs> เดี๋ยวมาดูพรีเวดดิ้งครับ